หมดยัง โอ้โห อันนี้เก็บเรียบแล้ว
ใส่กินไม่เก็บเลยอ่ะ
อ่ะ น้องยังไม่อยากเก็บ หมุนเล่น อ่ะ หมุนเล่น สนใจสิ่งนี้ ให้อาหาร อ่ะ หนูหมุนเองเลยลูก หยิบถึงเปล่า อ่า อืม
จะเต็ม
โอ้เก่งมากลูกนู่นอีกหน่อยข้างหลังอีกได้อีกกองหนึ่งเนี่ยลูก อ่ะหนูเก็บเลยลูกอีกกองนึงแล้วก็ไปให้ป๋า รอจะออก รอจะมาออก มาแล้วมาแล้วตะกี้มันจะออกแล้วนี่ลูก มีจ่าฝูงอยู่หนึ่งตัว พูดกันไม่ค่อยได้ยินหรอกดูสิ จะไปแล้วจะไป โอ้ยนี่เก็บเสร็จไปแล้ว เอลี่หันมาสิลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวให้โตดูคลิป เป็นไงมั่งเก็บไข่
หนุก
ขี้มูกไหลเลยครับ <laughs> เอาไปเล่นต่อ เอาไปหมุนต่อลูก ไม่เก็บครับ ผมไม่เก็บไม่หยิบ ไข่เปื้อน ตะกี้บอกไข่เบ้ม ไข่เบ้ม ไข่เปื้อน บองสองมาแล้ว ไปต่อจ้ะ <laughs> เออ
สะอาดด้วย
เอาไป ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ไหนมาเช็ดให้ ต้องกินยานะเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวเสร็จแล้วกินยา จะได้หาย ไม่ไปหมุนแล้วเหรอ ไม่ไปหมุนแล้วเหรอไปหมุนอีกเปล่า ครับ รอจะออก เดินไปเดินมาพัน เป็ดมันจะออก ตะกี้ไปดูเป็ดจะออกไปข้างนอกแล้ว บอกขอออกหน่อยครับ นี่อันนี้กลับมาแล้วจะมากก ไอ้สกี้มานี่ลูกมา
เห็นไม่ใช่ดีเลย
เอลี่
เห็นเปล่า ใช่เต็มไปเลย
นี่เอาตรงนี้ก่อนง่ายๆนี่ ไล่ที่ เขายังเบ่งอยู่เลย ไม่ไปด้วยไม่ออกรอก่อน เขากำลังเบ่งไข่อยู่ อ๋อนี่ ปู่ให้อาหารกันอย่างนี้เลย หิวจะกินนี่เป็ดรอกินนี่มาดูนี่ จลาจลเล็กๆ รอจะออก อ่ะไปไล่รีบเก็บ ทำไมอ่ะ
แล้วพอไปหิ้วบ้าง
เก่งมาก
ไปดูซิหมดยังไปช่วยที่ดูซิไข่หมดยัง ไข่ในรังอะหมดหรือยัง
อันนี้เอาไข่มาให้ป๋าก่อนลูก เออเดี๋ยวค่อยไปเอาต่อ ไปลองเดินดูซิมีตรงอื่นอีกไหมป๋าบอกไปตรงไหนชี้ไปตรงไหนมีตรงไหนอีก
แต่แถวนี้แหละเพราะตรงนั้นเก็บแล้วไอ้ตรงเละเดี๋ยวไปเก็บเอง
ป๋าบอกตรงเละๆเดี๋ยวไปเก็บเอง เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิแอบดู อ๋อก็อยู่ในรังไงตรงโน้นน่ะนะมันจะมีรังแล้วก็มีหลงอยู่ใบหนึ่งตรงโน้นน่ะเออ
เออ
เก็บจากในกระป๋องมาใส่ในกระป๋องตัวเอง วางเบาๆวางเบาๆลูกวางเบาๆ
อันนี้ก็เก็บไปนั้นมาดิแล้วก็เก็บเพื่อน
ไปเก็บใบนั้นมาก่อนใบที่ตกอยู่ใบเดียวเดี๋ยวมันเหยียบ
อันนี้ไข่ใหม่ป่ะน่ะ
เดี๋ยวมันเหยียบ
น่าจะใหม่แน่เลย
ไม่
ตรงที่มันเปื้อนอยู่เก็บมาแล้วใช่ไหมใบนั้น
เออ ยัง ก็อันนี้แหละมันก็เปื้อนอยู่ เอามาให้ป๊าป๊า
ในรังนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมลูกตรงนั้น หมดยังรังนั้นหมดยัง
ออกแล้วโอ้ดีใจ ไปกันฝุ่นตลบเลยครับสกีฟมาดูนี่เร็วเป็ดวิ่งไปแล้ว <laughs> โอ้โห ดีใจมากโอ้โหได้ออกไปกัน ดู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 เร็ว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  <laughs> เร็วเร็วเร็วไปแล้วไปกันฝุ่นตลบเลยอะ <laughs> โอ้โหเป็นไงตื่นเลยไหม <laughs> ตายังบวมอยู่เลย ดูน้อง จามจู้
อันนี้ไม่ได้ปล่อย
อืม